ลุงพร ลุงพรทำอะไรนี่
โอ้เช็ค
ฮะ โอ้ ลุงพรนี่ เช็คระบบไฟเองเลย ยะ
ดังแล้วดังแล้ว
แต่มันไม่ดังใช่ไหม โอ้โห ลุงพรทำไฟเองเลยนะครับท่านผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับช่องวีระดั้มแต่งนะครับ ลุงพรอยู่นิ่งไม่เป็นนะครับ ต้องเช็คให้ดีทุกจุดนะครับ
เก็บหมดแล้วเหลือ ไปเบรก
นี่ทำอะไรบ้างแตร
ไปรีเตร
ไฟรีแตร โอ้
ถอยถอยถอย ถอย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 ติดแล้ว
ไฟถอย ติดแล้ว โอ้ลุงพรนี่แน่นอนจริงๆไฟรีติดแล้ว
ถอยติดปะ
ถอยติด แจ๋ว อ้าวนี่รี ฝั่งนู้นล่ะลุง อ๋อนี่อ่ะติดแล้ว
รถเก่า
หลอดเก่าหลอดเก่าต้องเปลี่ยนหลอดแล้วลุง โอ้ล็อกอีก
เนี่ยล็อกแค่นั้น
ว่าจะเปิดครับลุงพรล็อก โอ้พอดีเลยแกะแล้วลุงพร ล้างอย่างนี้เลย
เดี๋ยวมันรั่วแล้วกิน
เพลงเอ โอ้เครื่องยังสวยๆอยู่เลยครับ ลุงพรทำไฟเป็นนะครับ
เป็นต้องนานหน่อยต้องไล่นะ
<laughs> เมื่อกี้ก็ดำครับดำน้อย ดำน้อยนี่เอาดำลงไม่ได้ครับเป็นระบบดำไฟฟ้า ต้องให้ลุงพรไปทำไฟให้นะครับ
สวิตช์ เดี๋ยวก่อน
เหลืออะไรอีก
รถบี
เหลือเบรกอย่างเดียว
ต้องไล่
โอ้ต้องไล่
ไฟไม่มา
หื
ประบานะ
ไอ้เหี้ย หน้าปงหน้าปัดใช้ได้นะครับท่านผู้ชม รถลุงพรเนี่ย สวยจริงๆผมก็ชอบนะครับคันนี้เดี๋ยวถ่ายให้วัยรุ่นดูหน่อยวันนี้ ถ่ายให้วัยรุ่นดูครับรถลุงพร แล้วไฟทะเบียนล่ะลุงมีไหม ฮะ
ยังไม่ได้ดูเลย
ยังไม่ได้ดูอ่ะเดี๋ยวลุงพรจะเช็คให้ดูทุกอย่างนะครับ
มีน่าจะขาด ไม่ต้องใส่แล้วไฟทะเบียน
<laughs>
จะใส่ LED
เนี่ย ลุงพรนี่เก่งจริงๆเลย โอ้ กระบะ สวยๆ สวยๆกระบะไม่มีผุ มีแต่หัวหน่อยเดียว คลาสสิก
ไฟกรมน่าจะมันดัด ได้แล้ว
<laughs> ลุงพรต้องหาเสือมามุดดูแล้วนี่ สายขาดข้างล่างหรือมั้ง แอร์เย็นเจี๊ยบไหมลุงพร
เย็น
ล็อกอีกแน่นอนเถอะวะ
เปิดได้
เยี่ย โอ้แน่นอนแน่นอน มีเครื่องเสียงไหมวิทยุ
มีเครื่องเสีย
เครื่องเสีย <laughs> โอ้รถครอบครัวนะครับแอร์เย็นฉ่ำ นะเดี๋ยวให้ลุงพรไล่ดู ไฟเบรกเหลือไฟเบรกอย่างเดียวนะครับระบบนี่ครบเซ็ต
เดี๋ยวติดเดี๋ยวบอก
เหลือไฟเบรกอย่างเดียวครับคันนี้นอกนั้นครบเซ็ตทั้งแอร์ทั้งอะไรครับ ใช้ได้ทุกอย่าง เกือบจะว่าเดิมทุกอย่างนะเนี่ย เกือบนะครับเกือบ <laughs> power ไหมนี่
พอเยอะครับ
power โอ้ power ครับ power อ่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ
เยอะ 2,500
พามาดูรถลุงพร สวัสดีครับผม
เราติดแน่นอน
<laughs>
แต่หายังไม่เจอ